สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรหลักร้อยบน ชนเด่นสูตรรวมทุกสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ร้อยบนสูตร ที่1เป็นสูตร 8A นะครับสูตร 8A ตอนนี้เป็นสูตร 8B เราจะใช้สูตร 8A กับ 8B ชนกันก่อน ใช้เด่น2สูตรนี้กับใช้เด่น ร้อยบน6สูตร สูตร 8A ที่มาก็คือนี่ที่มาของสูตรนะ เมื่อที่แล้วเข้า3สูตรหลุด1สูตร สูตร 8A สูตร 8B เมื่อที่แล้วมาทั้ง4สูตร 6 6 6 6 6 6 6 2เป็นสูตรมาระยะยาวนะครับแต่ไม่ได้เขียนสถิติเยอะ <laughs> นี่ตื้อ เยอะมาหลายสูตรก็ไม่ไหวนะครับเขียนแค่นี้พอทั้งสูตร ตัวเลขมันเยอะ นี่คือสูตร 8B นะครับจากนี้ 8B A 8A กับ 8B สูตร6สูตรนี้มาจากไหนที่มาของสูตรก็คือ สูตร7ตัวนี้งวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับ นี่คือสูตร7ตัว7ตัวเป็นสูตรที่1นะครับ สูตรลองแต่ก่อนนะครับสูตร7ตัวเดินได้หมด แต่ละสูตรเดินมาระยะยาวนะครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดสูตรนี้หลุด2งวดติด งวดที่3เราขี้เกียจคำนวณทิ้งไป ยัง มีตัวให้เลือกใช้เยอะอยู่ สูตรนี้ หลุด1สูตรงวดที่แล้วนะครับ ตัวนี้เข้าตัวนี้หลุด ตัวนี้ ดูก่อนถ้าไม่หลุดซ้ำก็จะใช้งานแต่ถ้าหลุดซ้ำก็ตัดออกนะครับเพราะเยอะ สูตรมีใช้อยู่ สูตรที่4ก็หลุดไปนะครับ2งวดติดตัดทิ้ง ให้ดู2สูตรนี้แต่จะใช้สูตรนี้ นำไปใช้งานนะครับสูตร7801345คือตัวนี้7801345 ที่มาของสูตร อันนี้คือ5สูตรนี่1 2 3 4 5คือสูตร5สูตรนี้นะครับ เป็น3สูตรแต่เพิ่มมา2สูตร ที่แล้ว หลุดไป1สูตรนะครับ6 6 6หลุดตำแหน่งนี้ก็เลยเพิ่มมา1ตำแหน่ง เข้าตัวนี้สูตรที่2เข้าที่3หลุดจะเพิ่มมา1ตำแหน่ง ตัวที่4ที่5นี่ยังไม่หลุดนะครับเดินยาว แต่สูตรเดินยาวกว่านี้นะครับแต่ว่าเขียนแค่นี้พอ ยาว หลักร้อย ที่เอา5สูตรก็มาจากนี่นะครับ เราทดลองจับกันดูนะครับ ชนกันดูว่าอันไหนจะเด่นที่สุด ชนเพื่อหาเพื่อคัดเลือก นั่นเอง เอาตรงไหนน่าจะมา ที่หลักร้อยบน ศูนย์มีเอาใช้8สูตรนี้ก่อนนะ ถ้าบน8สูตรมาจากนี้นะ ศูนย์มี1 2 3 4 5 6 7 ศูนย์มี7ตัว1มี1 2 3 4 5มี5ตัว2มี1 1 2 3 4 5 6 3มี1 2 3 4 5 6 7 8 3มา8สูตรครบทุกสูตรนะ มา8สูตร4มา1 2 3 4 5มา1 2 3 4 5 6 7 5มา7ตัว6มา1 2 3 4 5 6 7 8มา8ตัว7มา1 2 3 4 5 6 7มา6ตัว8มี1 2 3 4 5 6 7ตัว9มี1 1 2 3 4 5 6 6ตัว เด่นสุด ได้บน8สูตรเด่นสุด ชน8ก็คือ3กับ6 นี่เป็นตัวรอง รอง รอง นี่จะเป็นตัวเด่น เด่น ลองจับชน6สูตรดูก่อนนะครับ6สูตรที่มา0มี1 2 3 4 0มี4 1มี1 2 3 4 5 6 1มี6สูตร2มี1 2 3 4 3มี1 2 3 4มี1 2มี2 5มี1 2 3 6มี1 2 7มี1 2 3 8มี1 2 3 4 9มี1 2 3 9มี1 2 3 9มี3ตัว เด่นสุดสำหรับ6สูตรก็คือ ชน6สูตรคือตัวนี้ตัวเด่น9มีกี่ตัวละนะ1 2 3 9มี3ตัว เด่นสุดคือ1นะเด่น สีนี่เป็นตัวรอง ตัวรอง เราจะใช้เด่นสุดแล้วกันนะ เด่นสุดทั้งสองสูตร ให้3ตัวนี่เอาดวงที่เด่นสุดลองดูนะครับ รวมหลักร้อยรวมสูตรนะ นี่เด่นสุดให้เห็นชัดๆก็คือ1 1 1ว่ามันชนทุกสูตรแบบไหน เอาตัวที่ชน36 36 6 5ชน36เด่นสุดก็ชน1เด่นสุด สรุปหลักร้อยบน สรุป หลักร้อย บน เด่นสุด3 6 1นะครับ 3หาอะไรมาใส่10หน่วย6หาหลัก10หน่วยใส่ชอบตัวไหนก็เอาหลักร้อยไปใส่นะครับ1 x มาถึง10หน่วยนะครับ3อะไร6อะไร จากช่องสูตรหวยไทยฟรี1ตุลาคม67หลักร้อยมีเด่นสุด3 6 1ครับ จาก รวมสูตร6คงมาอ่อนสุดในนี้นะไม่น่าจะมานะ1อ่อนไม่1อ่อนสุด1ไม่อ่อนสุด4อ่อนสุด4ไม่น่าจะมาของตัวนี้6 4ไม่น่าจะมา6ไม่น่าจะมา ถ้างั้น เรียกว่าเด่นสุดก็คือ3กับ1นะครับ6นี้ไม่น่ามานะครับ แต่ถ้าใครชอบ6ก็เลือก6มาอยู่ในสูตรนี้ เป็นตัวอ่อนกำลัง1เป็นอ่อนกำลังของสูตรนี้2มา2งวดติดแล้วไม่น่ามาด้วย3ท่านหลักร้อย จึง เด่นสุดที่ เลข3กับเลข1ครับ ไว้นำไปพิจารณา สรุป สำหรับหลักร้อยบน1ตุลาก็สรุปได้ตามนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นลองดู สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ